สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คู่รักเสริมดวง สิบสอง นักษัตรในตำราจีนได้ให้ความสำคัญกับคู่ใดที่เป็นปีชง เพราะการเลือกได้คู่ดีเป็นปีที่ไม่ชงกัน คู่นั้นย่อมมีมากด้วยทรัพย์สินเงินทอง อยู่อย่างมั่งมีสีสุข ชีวิตอุดมสมบูรณ์ จะอยู่กันไปชั่วลูกชั่วหลาน
สำหรับคนปีเถาะนั้นตำราจีนได้กล่าวไว้ว่าคนปีเถาะรักสงบแต่กล้าหาญขยันทำงานให้ครอบครัว จะเลือกคู่ที่เกิดในปีที่เสริมดวงกัน จะแต่งงานกัน หรือจะเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกัน คือหนึ่งคนปีมะแมปีแพะเสริมความสุข สองปีกุนคนปีหมูเสริมการเงิน และสามปีมะโรงงูใหญ่มังกรช่วยเสริมความคิด ส่วนปีต้องห้ามในตำราว่าชงกันนั้นคือปีระกา คนปีไก่จะทำให้ชีวิตวุ่นวายยุ่งเหยิงไม่เข้าใจกัน ถึงขั้นลงไม้ลงมือ ส่วนปีอื่นๆนอกเหนือไปจากนี้ล้วนเป็นปีที่ไม่มีความโดดเด่นเมื่อมาคู่กัน เราจึงไม่ได้กล่าวถึง